สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions Now ขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับ วันนี้ที่ชลบุรีไดกินสเตเดียม ชลบุรี FC ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของทีมบรรยายวันนี้ครับคุณสุรเดชมั่นวิมลและผมสรุตวิทูดิตครับเยี่ยมมากนะครับที่ชลบุรีนี่มีฝนตกด้วยนะครับ พรำๆเมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแต่วันนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเอาละครับเกมเริ่มเจ้าถิ่นชุดสีน้ำเงินครับซ้ายไปขวาที่ ชลบุรีไดกินสเตเดียมวะนี้ให้แล้วลื่นเองนะครับ ขวาออกสตาร์ทของศรีสะเกษมาดูจังหวะนี้ก่อนครับทางด้านของชลบุรียิงอัดเข้ามาซ้ำอีกทีติดบล็อกโอ้โหแถวสองไม่จับแล้วยิงสวนอัดเข้าไปเลยชวัฒน์วีรชาติและ
จากบอลทางซ้ายเลยนะครับบอลเลยมาถึงชานรงค์มีเวลามีพื้นที่ก็ยิงด้วยซ้ายข้างถนัดครับ แต่ก็ครบ
กับ
เมื่อสักครู่เห็นฝนโปรยปลายลงมานะครับที่ชลบุรี
ใช่ครับเพิ่งกลับมาครับผม มีโอกาสไปชลบุรีฝนตกครับนี้ ครับมาดูจังหวะนี้ครับอามาดูอัตตาล่ามาดูเปิดเข้ามาโดนโขกดักไว้ก่อนเอ้าโอ้โหปิ้นเข้าประตูไปเลยโอ้โหครับเข้าประตูตัวเองครับ พุทธพงษ์นามศรีฐาน
โอ้โห5 นาทีครับ ชลบุรีได้ประตูแล้วครับ เกมนี้ไม่มี VAR นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินในสนามก็เป็นสิ้นสุดนะครับไม่ว่าจะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม
กล้องต้องไปจับคนนู้นครับไม่ใช่คนนี้ครับ <laughs> คือเป็นการนำเข้าประตูเองครับ
นะครับจริงๆโดนต้อนแล้วนะครับตรงมุมตรงนี้เนี่ย ดึงหาจังหวะ เข้าขวาเปิดแล้วโอ้โห
นั่นแหละฮะ
โอ้โหจริงๆนี่
อาจจะเป็นอดิศักดิ์
อดิศักดิ์ก็พลาดด้วยนะครับโอ้โห คือจังหวะหม่งสกัดตรงนี้เนี่ยมันเข้ากรอบครับโอ้
โอ้ ชาววัดครับ ปัดลูกนี้กำแพงไม่มีปัญหาครับปัญหาอยู่ที่มันโด่งข้ามคานไปเยอะเลย
ยืมตัวมาจากยิงประตูไปได้แล้วในเกมที่พบ
พงศักดิ์ให้ดานิโลเบิลน้ำหนักไม่ดีชวัดแย่งคืนมาชยธรแต่ต่อ มาที่ทาง ฝั่งของอับมาดูโอ้โหเอี้ยวตัวครับมาด้วยซ้ายขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยครับอับดุลตาล่า
ช่วงครึ่งทางของ ครึ่งแรกตรงนี้ บอลมาถึง
เอา ทีนี้โดนตักได้อีกแล้วหนึ่งรณชัยลังสิโยเอาสี่คนเลยนะชลบุรีจะ create ช็อตนี้กันยังไงอับดุลตาล่ามาดูโยกมามาดูรอจนได้ที่แล้วยิงลูกนี้มาเข้าซองครับธนาเศรษฐ์สุจริต
โอ้โหเติมขึ้นมา ไม่แน่ใจว่ามาดูจ่ายให้ธนาเศรษฐ์หรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้ธนาเศรษฐ์นี่ตีรถเปล่ามาหลายรอบดูตรงนี้ครับเอามาดู ธนาเศรษฐ์วิ่งมาเนี่ยพอล็อก
<laughs> ธนาเศรษฐ์อินเนียไล่อยู่ออกบอลลูกนี้รณชัยคืนย้อนมาไม่ดีครับเข้าทางดานิโลเลยเอาละครับมีโอกาสแล้วมีโอกาสโอ้อินเดียรับมาแล้วนะครับข้างหลังไม่เห็นอินเดียยิงลูกนี้โอ้โห อินเดียไม่จะยิงหรือจะจ่ายไม่แน่ใจนะครับ
โอ้แต่ว่าบอลมันน้ำหนักขาดเลยนะครับโอ้แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงมากนะครับของนพคุณนะครับโอ้เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ศรีสะเกษทำไม่ได้เลยในช่วงต้นคือการประสานงานกันนะครับของ3ตัวบน
ทิ้งตัวล่วงไปครับทางชนะลงค์ในโค้งโอ้โหข้ามคานออกไปครับชลบุรี รณชัยลักษิโยเลย
แล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายในครึ่งแรกนะครับจังหวะโหม่งตรงนี้ของรณชัยข้ามคานไปพร้อมกับเสียงนกหวีดจบ 45 นาทีแรกครับ เกมของชลบุรีครับที่นำศรีสะเกษอยู่1-0นะ ชวัฒน์จะเล่นเหมือนเดิม
โยนโด่งมาคราวนี้ตรงกลางครับ ฉกทิ้งออกมาก่อนครับทางอดิศักดิ์ ชลบุรี แตะคืนมามีกิ้งลงไหมจุดโทษโอ้โหชลบุรีได้จุดโทษครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะพงศักดิ์
พงศักดิ์ครับ
นะ
แต่ว่าจังหวะการเข้าบอลก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่เพียงแค่ว่ามาจากข้างหลัง พยายามจะแหย่บอลนี่นะครับเตะหน้าแข้งครับ
วิ่งมาโอ้โหยิงได้อย่างเลือดเย็นเลยครับได้เลย 2-0 ครับชลบุรีขึ้นนำผู้มาเยือนอย่างศรีสะเกษไปแล้ว
โอ้โห เล่นเอาอดิศักดิ์หลงไปเลยครับ ประตูสำคัญเลยครับของชลบุรีในเกมนี้ครับเมื่อ ได้ประตูนี้หัก จริงๆก็ไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรแต่ว่าอดิศักดิ์หลงทางไปเองครับ เหมือนจะโยกไปทางขวาของตัวเองนะครับพอ บอลจากเท้าเลๆแล้วก็กลับไปไม่ทันแล้ว ประตูที่9ครับของศูนย์หน้า บราซิเลียนวัย37ปีครับ
บอลยังไม่ไปไหนครับติดที่ชวัตเอาหวดก็ไม่ไปไหนอีกครับมันมาตกตรงนี้เนี่ยมาดูตาล่าให้ตัวอ้อมครับเป็นชยธรตักยิงลูกที่ฉลับโอ้โหฉลับน้ำครับแล้วปัดทิ้งออกไปได้ครับทางอดิศักดิ์
หน้ากรอบครับชัยธรปั๊มมาได้นะครับแล้วยิงบอลมันตกพื้นก่อนครับ อดิศักดิ์เองก็ยังดักทางไม่ได้ครับปัด
ทางสุภพล เปิดทิ้งมาก็โดนสวนไปเลยครับชลบุรีเอาสวนดีด้วยครับบอลมาเข้าทางตรงนี้ชาดลงค์พรหมศรีแก้วแต่งให้ดีแล้วก็โอ้โหสามเหลี่ยม 3-0 เลยครับโอ้โหชลบุรี ชาดลงค์พรหมศรีแก้ว
โอ้โหจบสกอร์เด็ดขาดสุดๆครับ กัปตันทีมของ ชลบุรีในซีซั่นนี้ครับโอ้โหได้รับเสียงปรบมือจาก ผู้จัดการทีมครับขุนทวีชัยหาไทยรัตนกุลเลยครับโอ้โหจบเฉียบขาดมากครับชนรงค์ บอลที่เป็น เกมของศรีสะเกษก่อนซะด้วยซ้ำนะครับแต่เปิดขึ้นมาไม่ดีโอ้โหแล้วตูมเดียวมานี่ แม่นยำมากนะครับ เพราะเกมรับของฝั่งศรีสะเกษเองก็ห่างเกินไปนะโอ้โหชนรงค์นี่ ชงจนเอาชัวร์เลยครับได้แตะอยู่2ที3ทีครับ โอ้โหทวีคูณประกบห่างนิดเดียวครับชานรงค์ซัดด้วยซ้ายข้างนั้น
เปิดขวางพุ่งแตะต่อมาโอ้เข้าประตูไปเลยครับโอ้โหลูกนี้นี่ครับคนจะทำประตูได้ควอแดฮี
โอ้โหเป็นวันของ ฉลามจริงๆครับวันนี้ คือเกมทุกอย่างมันเข้า ทางชลบุรีไปหมดนะศรีสะเกษเยอะ จากจังหวะเปิดของทางฝั่ง ธนาเศรษฐ์
จะไปรับยังไง
เดาไม่ออกว่าความตั้งใจคือจะพยายามเบิ้ลกลับมาให้เพื่อนในกรอบหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันเข้าประตูเลยครับวันนี้เนี่ยโอ้โห
เอานี่มันไม่ได้จริงครับชลบุรีเขามีทุกอย่างในวันนี้องค์ประกอบครบ มีโชคมีจังหวะที่ดีด้วยครับ จะได้สักลูกไหมครับสักลูกนี้ข้ามคานไปอีกครับโอ้โห ใส่เต็มข้อเลยนะครับตัวสำรองครับพานุพงศ์
บอลจากจังหวะที่ ตะลุยมาแล้วเปิดไปแล้วยิงติดตรงนี้ของดานิโลครับ ลุ้นเลื่อนชั้นด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับดูชวัฒน์วีรชาติเปิดเข้ามาเข้าหัวด้วยครับ 5-0 เลยครับโอ้โหเขาทำได้อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
มาแล้วครับ ก็กลายเป็นเกมที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นของทางชลบุรีกัน ทุกคนแหละครับ
อะไร
แล้วนะครับท่าดีใจประจำตัวของทาง AK9 แต่ว่า <laughs> อดิศักดิ์นี่ ถอดรองเท้าซะเลย2ตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในเลข2ครับชวัฒน์วิราชาติตักไปให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆครับ
บงกดลงพื้น
จังหวะการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมมากๆครับของชลบุรี
เก็บคะแนนกันหมดเลยครับ อ้าวแล้วก็จบครับหมดเวลาการแข่งขันครับวันนี้โอ้โหอาจจะทุลักทุเลพอสมควรที่ชลบุรีไดกินสเตเดียมครับ3คะแนนแบบสวยๆครับของเจ้าบ้าน